ไม่ใช่หรอ
ยังค่ะ
แล้วพออยากให้เธออันเนี้ยที่เป็นโอบเอว
ยังยังค่ะ
เอายังเหรอ
และก้อนหินอย่างฉันคงไม่สวยงาม
มาโซ่ต้องทำเขาอันนี้อย่างนี้ แล้วก็พาเขาเต้น
อยากให้ดาวดวงนั้นรู้ว่า
ทางมือนี้ อืมพาเขาท่านี้นะ
เมื่อดาราส่องแสงฉันดูสดใส อยากให้ดาว
เออ
เดี๋ยวก่อนดิ
ดวงนั้นเข้าใจ
อ่ะปิด
อะไร
ก่อนแล้ว
ก่อนเอาคนนี้ก่อน
อ๋ออ๋อกอดแล้ว
จะว่าเต้นตรงอยากให้ดาวดวงนั้นรู้ว่า
ก็คือ หากฉันคงไม่สวยงาม อยากให้ดาวดวงนั้นรู้ว่า
อ่ามา กลับมาใหม่มาโค้ง ดวงจันทราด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 ายังดาดาดา
ยัง ฟีดอยู่แข็ง
ดาดาจบ เอ สอง ดาดาดา ดาดาดา
ดาวไม่ทอแสงลงกระทบดิน
ดา ทบดา เออ
และก้อนหิน
นะ
อย่างฉันคงไม่สวยงาม อยากให้ดาวดวงนั้นรู้ว่า
อันนี้ต้องเต้นแล้ว
ต้องหมุนมาทางนี้ค่ะนี้ต้องอยู่ฝั่งนี้ด้วย
เมื่อดาราส่องแสงฉันอยู่สดใส อยากให้ดาวดวงนั้นเข้าใจ
อันนี้ไม่รู้ว่าท่าไหนนะคะ
อยากให้ดาวมันเป็นท่าก่อนแล้วไม่ใช่หรอ
อ๋อใช่ใช่ใช่
อยากให้ดาว
งั้นกลับมาใหม่เลย
เร็ว
นะนะก่อนก่อนที่จะเต้นอ่ะก่อนที่อยากให้ดาวมันร้องว่าอะไรนะ
อย่างฉันคงไม่สวย
อันนี้คือโค้งใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
พี่นุ้ยขอเป็นขอเพิ่มให้เร็วขึ้นอีกนิดนึง มันเหมือนมันเหมือนมันเหมือน โซ่อ่าพอโซ่โค้งให้ฉันตั้งแต่ตรงให้ฉันใช่ป่ะให้ฉัน
อืมอืม
จับเลยเดอ เดอเพราะเนสต้องอยู่ข้างนี้ถูกไหมแล้วก็อยากให้เดอ
ค่ะ
อยากให้ดาวดวงนั้นรู้ว่า
ตรงนี้คือเต้นแล้วเต้นท่าเดียวกับ ไบร์ท
ไบร์ทเต้นท่าเดียวกับโซ่ครับ
ดารา
ใช่ค่ะ
ส่องแสง
ต้องให้ท่า
ไบร์ทเต้นคนเดียว
ฉันดูสดใส
บายกันไปต้องตามเราล่ะ
แค่โยกของนี้ธรรมดาได้ไหมคะ เพราะใบเขาจะได้ร้องออกนิ่งๆเพื่อที่จะดู
คือครูครูเบลบอกว่าอยากได้ลายเดียวกับโซ่เลยครับ
อืม
ใช่ค่ะเหมือนว่าให้ให้ไบร์ทดูโซ่
ก้าวอะไรพร้อมกันเลยยากอะไป
อ่างั้นโซ่จับกับเนส อ่ามือยาวๆ แล้วแค่เป็นอยากให้ดาว
อยากให้ดาวดวงนั้นรู้ว่า
ดวงนั้นรู้มันเป็นมันเป็น one two
เมื่อดารา
three four five six seven eight
อืม
คือเก้าหน้า
อ๋อ one two
อันนี้ด้านข้างเอาใหม่นะ one two three four and เก้า
one two three four
เก้าถอยถอย
อืม
โซ่ต้องเป็นถอยถอยเก้าเก้าเข้าใจไหมแต่ระยะห่างของขาเท่าเดิมมันเป็นอยากให้ดาว
เก้าเก้า อ๋อครับ หนึ่ง
ดวงนั้นรู้ว่าจึงจึง
ได้ไหม
แล้วนี่ไบร์ทก็อยู่
นี่นี่
ไบร์ทก็ไบร์ทก็ดูมันสักสองสามลาย
ไบก็จะเป็น
หนึ่ง
อยากให้ดาว
อยากให้
ดวงนั้นรู้เราก็เป็นถอยไอ้นี่
ก็อยู่กับตัวเอง
ดวงนั้นรู้ว่า
นู้นทางนู้น
ดาดาดา
อยากให้
มันจะมีจังหวะแบบไม่งั้นไบร์ทมันจะเป็นเพราะตอนนี้ไบร์ทมันจะดูแบบ
ทางนี้
อยากให้ดาว
เออเออ เดิน
เงี้ยก็เลยเพิ่มให้มันเป็นอยากให้อยากให้ดาวดวงนั้นรู้ยำยำยำแอน
อ๋อเอาไหมครับ
ได้ครับคุณนุ้ย
ฮะ
นี่นี่ครับ อยากให้ดาวดวงนั้นรู้ว่า
เอออย่างนี้ก็ได้อะลดน้อยลงก็เป็น
หรือว่าหรือว่าปกติเอาแบบเสื้อคุณนุ้ยครับถูกถูกไหมครับของคุณนุ้ย
จริงๆมันเป็นอยากให้ดาวดวงนั้นรู้ว่า ดาดาดาสี่ทีแต่อันนี้เราเราก้าวแค่สองไงแต่ไม่เป็นไรแบบนี้ก็ได้อ่ะลองดู
ห้าหกเจ็ดแปด
อยากให้ดาวมือยืดๆดิโซ่
รู้ว่า
โซ่ต้องเป็นคนนำเนสตอนเนี้ยเออ
นี่ใช่ไหม
อ่ะต่อ
ห้าหกเจ็ดแปดอยากให้ดาวดวงนั้นรู้ว่า
มันเป็น อยากให้ดาวดวงนั้นรู้อ่ะตึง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  ดังนั้นเอาเป็นอย่างนี้ละกันเป็นตึงตึงตึงชิดไปเลยสามทีก็เป็นถอยถอยแอนชิดแล้วไปใหม่ อยากให้ดาวดวงนั้นรู้ว่าแอนชิดดาดาดา ดาดาก็เหมือนเดิมแค่นี้ ป้าป้าป้าชิด มือนี้ยาวๆโซ่ เอาใหม่หนึ่งหกเจ็ดไปอยากให้ดาวดวงนั้นรู้ว่าตึดตึดดาดาดา ดา งั้นพี่ว่าเอาสองทีดีกว่ามันไม่ชัดเป็นอยากให้ดาวดวงนั้นรู้ว่าที่ที่ตอนแรกโซ่ทำอ่ะ แค่เป็นก้าวกลับอ่ะ ที่ทำกับเนสรอบแรกเลยที่บอกว่าเป็นแค่สองทีอ่ะเอาแค่นั้นพอ อ่ะ
อยากให้ อยากให้ดาวดวงนั้นรู้ว่า
เออแค่นี้อ่ะเอาหมายหนึ่งสองสาม
อยากให้ดาวดวงนั้นรู้ว่า
ได้ป่ะไบร์ทมันคือถอยชิด ก้าวชิดแค่นี้
ใช่ไหม
เออ
ใช่ไหมใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ต้องโยกไหมคะหรือว่าต้องอยู่อย่างนี้
จริงๆมันโยกนะแต่มันโยกโยกที่ไม่ได้แบบโยกอนุเนะอะเป็นแบบเหมือนแบบ ตัวคอเคลียร์ เอาใหม่ทีนึงดีกว่าขอตั้งแต่อยากให้ดาวหนึ่ง หนึ่งสองสามอยากให้ดาวดวงนั้นรู้ว่าปืมปืม
ดวง
ดาดา ดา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  อันนี้มาก่อน
ไม่ต้องดึง
เอาใหม่หมุนเอาไป
อ๋อ
เมื่อกี้มันมาจากปุ๊บอันนี้ปุ๊บ
ต้องมือนี้ดิโซ่
เออ แล้วหมุนเข้า
แล้วก็
เออเออเธอนั้นเข้าใจแล้วหมุนออกไปทีนึงเนสหมุนด้วยมือนี้ มันจะได้มาฟีดเดอเดอเดอหมุนออกด้วยข้างนี้
ไปตัวฉัน
พอเป็นตื้อตื้อตื้อมันจะเป็น
หมุนออกไป ปึ๊บเอออ่ะเอาใหม่ทีนึง
ผมก็
ตุ้ย
ผมว่าเฮ้ย
อ่าหนึ่งสองสามยักเบสไอเบสอีกแล้วเอาไบกับเนสผสมกัน
ช้าๆนะ
ห้าหก
เร็ว
ฟังฟังฟัง
อยากให้ดาว
มือดี
ดวงนั้นรู้ว่า เมื่อดารา
ดูมือดิ
ส่องแสงฉันอยู่
ศอกอะ
สดใส อยากให้ดาวดวงนั้นเข้าใจ หากเธอไป ตัวฉันคงหมดสิ้นกัน
อืมอีกทีนึง
ไอ้ยา
ไบร์ทไบร์ทเต้นเล็กมากเลยอะ
แค่นี้เหรอ
โซ่กับเนสก็เต้นเล็กมากเลยมันแบบ อย่าลืมนะว่ามันละครเวทีอะ
โอเคครับ
เนี่ยแล้วอันเนี้ยถ้ามือมันเป็นอย่างเงี้ยเท่ปะล่ะถ้าเราเต้นคู่อ่ะเห็นเคยเต้นลีลาแล้วแขนหักศอกนี้ไหม
ก้าวเยอะเนี่ย
ยาวเนี่ย
ใหญ่
กดไหลลงเหมือนเวลาเราเรียนแจ๊สเลย ยาวไปอีกเออ
อยากให้ดาวดวงนั้น
เออมันเป็นไอโซ่ทำดี
ได้ไหมครับ
มันไม่ใช่ใหญ่อย่างนั้น อันนี้มันมันอะไรก็ไม่รู้
ประชดแล้วเนี่ย
ดาดาดา ดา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 
โอเคครับห้าหกเจ็ดแปด
ไป ดาดาดา ดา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  ดาดาดา ดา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  ดา แต่คราวนี้เปลี่ยนทิศทางได้ไหมรอบสองอะ
ได้ครับ
เปลี่ยนสมมุติว่าดาดาดา ดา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  อันเนี้ย
หมุนเหรอคะ
หมุนให้เนสมาอยู่ข้างอีกข้างหนึ่ง
อ๋อได้ ห้าได้ได้ครับห้าหกเจ็ดแปด
อยากให้ดาวดวงนั้นรู้ว่า
แล้วหมุนเออ
โอ้โห
โซ่เป็นผู้นำได้นะเออ
เออ
แล้วหมุนกลับมาอีกทีหนึ่ง
ให้แบบมาอยู่ข้างหน้าอย่างนี้ได้ไหมพี่นุ้ยแบบให้เขาเห็นข้างหน้า
ได้ หันมาอยู่ข้างหน้าได้เลยแต่เป็นลายเดียวคือตอนแรกเริ่มจากยาพอเริ่มเต้นกับเขาสักสองทีอะที่เหลือเราก็ไหลกับเราได้ละเป็นคู่ของเราได้ละ เอาใหม่ทีหนึ่ง
น้องเนสครับ
สองสาม อยากให้ดาวดวงนั้นรู้ว่า
นี่ก็เต้นของไบร์ทได้ไหมครับ นี่ก็เต้นของไบร์ทเองได้ไหม
เดาดาดา ดาดาดา
ขาดเธอไปตัวฉันคงหมดสิ้นกัน
ดาดาดา ดาดา ดา ดา ความทรงจำโอเคลองซ้อมกับเพลงกันไหมโซ่แต่เวลาโซ่เต้นอะจังหวะเท้าโซ่ได้โซ่นำเนสได้จังหวะเท้าแต่มือโซ่เหี่ยวมาก
เออมือโซ่ทำไมหนีบรักแร้
เด็กแขนสั้นครับ
ไปโทษเนสอีก
เนี่ยดูดิครูจริงจริงครู
บ้าไม่เกี่ยวเราก็ต้อง
อ่ะ
มันต้องหักหน่อยแต่เมื่อกี้โซ่อยู่อย่างนี้
เออโซ่อยู่ใกล้ไปไหนลองไหนลองจับเนสเนสจับโซ่ เออเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยเมื่อกี้เนี่ยโซ่
เล่นคนเดียวแล้วมันตลกอ่ะ
ฮะ
เล่นคนเดียวแล้วมันตลก
ไอ้วาง นี่มันท่านชายนะ
มันต้องก้าวซ้ายก่อนปะ เดี๋ยวเดี๋ยว
ตอนสุดท้าย
เดี๋ยว
ก็อยู่ลาย
น้องเนตรก็ไม่มีใจให้ไอ้วาง
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเหมือนมีผู้หญิงประคองเราประคองผู้หญิงจริงๆ
และฉากสุดท้าย คุณรุโซ่ ก็หนีตามคุณน้ำแข็งไปปฏิบัติธรรม
ถ้าน้อง
ที่ศรีลังกา
ถ้าน้องแข็งจะ
อ่ะหนึ่งรอบแล้วเดี๋ยวรันละ
ถ้าน้องน้ำแข็งจะเอ็กแตกขนาดนั้นคุณรู้คุย
อ่ะหนึ่งรอบหนึ่งรอบแล้วรันเลยนะลองรันดู
แหมไม่งั้นพี่รุโซ่ไม่ชอบหรอก
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ติวมาดูปะ
ถามเลย ถามครูเลยโอ้โหเอ็กแตกขนาดนั้น
รู้
ติวมาใช่ปะ
เออ ครูแล้วนะครับ
เอาฟรีซฟรีซ
พี่คิมให้น้องเข้ามารวมเลยก็ได้นี่ขอรอบเดียวแล้ว เอารันข้างนอกก็ได้ เอองั้นเดี๋ยวรันข้างนอก
ผมเข้าตอนไหนครับ
เราอยู่แต่แรกเราไม่ใช่เหรอเหมือน
ใช่ไหมอ่ะเนี่ย
มันเดี๋ยวจริงๆมันต้องมาต่อบทอะบทมันพูดว่าอะไร
เอ้ยยังยังยัง โซ่ก่อนจะถึงฟี
เฮ้ย
มองไปไกลที่ดวงดาวสุดขอบฟ้าไกล
น้องเนตรมาจุเอ้ย มาซ้อมกันดีกว่า มาซ้อมฉากนี้กันดีกว่า
นี่หนังอะไรวะเนี่ย
อยากจะไป
น้องเนตรมาจุเอ้ย
ไปให้ถึงครึ่งทางแสงเธอ
มาซ้อมฉากนี้กันดีกว่า
ดวงดาราเหมือนไม่มีวัน
ฟีดไว้ฟีดไว้เออ
จะพบเจอ อยากให้เธอ
โซ่เหมือนพวกก่อกวนเลย
ส่องแสงลง
เหมือนผมผมต้องต้องไปกินครับอยากกินครับ
มาพื้นดิน มองจันทราเมื่อเวลามองกลบแสงดาว
โซ่ ผมต้องไปกินครับผมอยากกิน
กลัวทุกคราเพราะว่าฉันนั้นคือก้อนหินกลัวดวงดาวไม่ทอแสงลง กระทบดิน และก้อนหิน อย่างฉันคงไม่สวยงาม
อยากให้ดาว
อยากให้ดาวดวงนั้นรู้ว่า
ดวงนั้นรู้ว่า
เมื่อดาราส่องแสงฉันอยู่สดใส
เนทโคตรมั่ว
อยากให้ดาวดวงนั้นเข้าใจ
ต้องซ้อมด้วยกันนะ
ขาดเธอไป ตัวฉันคงหมดสิ้นกัน
ทรงจำ
มีคอรัสร้องครับ
ให้ไว้
ผมว่าตอนนี้ผม
ให้แสงประกา
เมตตาตาตา
ยังอยู่อยู่
ยทุกวัน
เพราะเพียงความอบอุ่นจากเธอไม่นานจะต่อเติมความสำคัญฉันได้ แล้วจริงมันมันเต็มเพลงอะฮะนี้เขาตัดมาเต็มเพลง
อ้าวแล้วจริงๆเราต้องอะไร
ครึ่งเดียวครับ
แล้วก็คือจบตรงนี้ถูกป่ะ
แล้วก็เพราะเพียงความอบอุ่นจากเธอไม่นาน
แล้วก็ซ้อมแบบนั้นไปแค่นั้นเอง
จะต่อเติมความสัมพันธ์ฉัน
นี่เหลืออีกกี่ฉากป้า
ได้
ตรงนี้มันไม่ขนลุกจริงๆมันต้องแบบมันต้องแบบ
นี่เหลืออีกกี่ฉากเสร็จทันเย็นไหมเนี่ย
เพราะเพียงความอบมันเหมือนแบบอีกนิดเดียวแต่คือตอนนี้มันว่างเปล่ามาก
เพียงความอบอุ่นจากเธอ
เฮ้ยมันอยากจับมันจับไม่ได้จริงๆว่ะ
มาตรงมือเลยดิ
เพราะเพียงความอบอุ่นจากเธอไม่นาน
อยากให้ดาวดวงนั้น
จะต่อเติมความสำคัญ
รู้ ว่า
ฉันได้
เมื่อดาราส่องแสงฉันดูสดใส
เพราะเพียงความอบอุ่น
นั้น
จากเธอไม่นาน
จากไป
จะต่อเติมความสำคัญ
นะ
ฉันได
ความทรง้จำ
อ่ะดีขึ้น
ที่เรา
ครับ
โซ่โซ่กับเนสต้องซ้อมกันนะห้าคู่อ่ะ
อ๋อ
ช่วยเป็นแสงประ
จำได้ไหม
ไบร์ทถ้าเขากระตุกอะไรไปไบร์ทก็ไม่ต้องแบบ
กาย
ห้า
โซ่ต้องมาเร็วกว่านี้เพื่อจะให้มาถึง
ไม่ต้อง
เพราะเพียง
เพื่อจะหมุนมาทางนี้ให้ทันเพราะเมื่อกี้มัน
มันร้องว่าอะไรก่อนจะเข้านะ
เธอไม่นานจะต้องเติมความ
หนึ่ง
อย่าง
สัมพันธ์
สองสามสี่
ฉันคง
ฉันได้
ห้าหกเจ็ดแปด
ไม่สวยงา
อยากให้
หนึ่ง
มอยากให้
ความ
สองสาม
ดาว
กรุณา
สี่
ที่เราให้ไว้
ให้ไว
โซ่โซ่ไปตั้งแต่ตรงนี้เลย
้ ช่วยทอแสงประกายทุกวัน
ให้ฉัน ได้ ดังเลยงามอยากให้เธอ
เพราะเพียงความอบอุ่น
นานานา อีกรอบนึงแล้วกันของไบร์ทอ่ะแล้วเดี๋ยวออกไปข้างนอกเลย
จากเธอไม่นานจะต่อเติมความสำคัญ
เธอคือฉัน
คุณรู้ไปทำอะไรมาทำเปียง
ฉัน
ทำพิธีกร
ไอ้ยาเท่พิธีกร
อัดจนขาบวมเลยยืนนานมากเลย
เอา freeze freeze freeze
ฟีดฟีด นี่แต่พี่พูดอย่างหนึ่งนะ วีคนี้มันเป็นละครเวทีอะเล่นขอให้มันใหญ่ขึ้นได้ไหม
ได้ครับ
คือเราจะมายืนร้องแบบอย่างไบร์ทแบบ พี่ มันมันไม่ได้แบบเหมือน feel เหมือน week ก่อนๆแล้วอะเหมือนเวลาโซ่โซ่ฟีดก็เหมือนกัน แบบมันไม่ได้อะนึกออกปะมันเออลายให้มันใหญ่ๆหน่อย
ยืดอกแค่นั้นเอง
นี่ดูบทใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ผมเป็นพระเอกครับครู
มือยาวๆเหมือนกันนี้
โหต้อง
ฟีดยังไงเราก็ต้องสวยมากอยู่ดีเพราะเราคือนางเอกใช่ไหมเออ
มองไปไกล
ถุย
ที่ดวงดาวสุดขอบฟ้าไกล
คุณรู้ผมโพสอย่างนี้ได้ไหมครับ
อยากจะไป
ใหญ่ครับ
ไปถึงครึ่งทางแสงเธอ
โพสโชว์อะไร
เป็นพระเอกครับ
ดวงดาราเหมือนไม่มีวันจะพบเจอ
นี่คือท่าประจำเขาค่ะ
อยากให้เธอ
อ๋อนี่ท่าประจำโซ่เหรอ
ค่ะของลูกโซ่
ส่งแสงลงมาพื้นดิน
อย่างนี้ดีกว่าปะ
มองจันทราเมื่อเวลามันกลบแสงดาว
เออ
กลัวทุกคราวเพราะว่าฉันนั้นคือก้อนหินกลัวดวงดาวไม่ทอแสงลง
หน้าโซ่นี่โพสไปด้วยคิดดูดิ
กระทบดิน
เหมือนเราเป็นหุ่นจริงๆเลยดังนั้นเนี่ย
และก้อนหิน อย่างฉันคงไม่สวยงามอยากให้ดาวดวงนั้นรู้ว่า
ก้าวยาวๆมือยาวๆโซ่
เมื่อดาราส่องแสงฉันอยู่สดใส อยากให้ดาวดวงนั้นเข้าใจ ขาดเธอไป ตัวฉันคงหมดสิ้นกัน
ทรงจำที่เธอให้ไว้
ช่วยเป็นแสงดวงกลาง ทุกวัน
เพราะเพียงความอบอุ่น
โซ่เล่นบทนี้ดีว่ะ อยู่ฟีดเนี่ย
จากเธอไม่นานจะต่อเติมความสำคัญฉันได้
ตายต้องแข็งท่านี้
ผมออกฉากนี้ไหมครับ
เพราะเพียงความอบอุ่นจากเธอไม่นาน
ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวเราเอาครูง้อเขามาบอกถึงแต่จริงๆมันน่ายังฟีดอยู่เพราะว่าสมมติซีนมันจับตรงนี้อยู่แล้วอยู่
จะต่อเติมความสำคัญ
เขากำลังจับคู่พระเอกอันนี้อยู่อย่างเงี้ยแล้วอยู่โซ่
ฉัน ได้
คนก็จะมองเลย
คัด
อ่ะไปข้างนอกเลยป่ะจะได้ไม่เสียเวลา
วันนี้เหลืออีกกี่ฉากอะป้า จะเสร็จทันเย็นไหมเนี่ย
โอ้
ผมมีนัดสาวนะป้า
โอ้
แกจะบ่นอะไรของแกฮะ
ผมมีนัดหญิงนะป้า
ไปเร็ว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  มา
เต้นที่สง่าสง่านี้ต้องแบบ
ด่วน